เพราะตัวฉันเองคงไม่มีวันได้อยู่กับเธอจนวันสุดท้าย เพราะว่าเจ้าหญิงต้องคู่เจ้าชาย และฉันเป็น
ต้องรู้ ต้องรู้ ต้องลอง โอเค
Gonna love you so.
ถ่ายคลิปอยู่
พ่อจะเล่นเกม
มาแล้วครับชา
โอเคค่ะ
พ่อบอกให้ชาทำไอ้นั้นไม่ใช่เหรอเมื่อกี้อะ
พ่อเดี๋ยวใจเย็น
มาดูสิ
ๆ โอ้ย
อร่อยไหมพ่อ
มันเหมือนกาแฟปกติ
เหมือนทั่วไปรสชาติ
ชาก็แค่ถ่ายคลิปเฉยๆ ไปเจอใน TikTok น่าสนใจ โอเค ถ้าเกิดว่าเรา เจอก็ต้องรอนะคะ ถึงแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราไปดูกัน
ลิงก์มาแล้วจะ
เนี่ยครับกำลังจะกดเข้าแล้วเนี่ย
อืมอืม
งั้นเดี๋ยวถ้าเกิดว่ายังไงเราก็จะมาถ่ายต่อตอนเย็นแล้วกันนะทุกคนนะ เดี๋ยวไว้เจอกันพร้อมกันตอนเย็นอีกทีเลยเนาะ เพราะว่า ตอนนี้เดี๋ยวเราเหลือเรียนอีกคาบหนึ่งนะคะ จะจบแล้ว ก็เดี๋ยวเราลงคลิปนี้ไป ทุกคนก็รอดู part 2ได้ ตอนประมาณบ่าย 3นะคะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ พบกันแค่นี้แล้วกันนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเข้าสายแล้ว ก็แบบวันนี้ก็ จะกลับมาถ่ายตอนเย็นๆหน่อยนะคะ ประมาณบ่าย 3เนาะ ถ้าชอบวิดีโอแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันได้นะคะ บ๊ายบาย อ้าว ถึงแล้ว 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 โอเค เดี๋ยวเรามาต่อ เดี๋ยวเราค่อยมาต่อแล้วกันนะทุกคนนะ ก็อย่าลืม ไม่ถึงหรอกเราว่านะ น่าจะอีกนาน
ครับ
อ๋อ ลิงก์ยังไม่เห็นมาเลย โอเค ลิงก์ต่อได้
เออแม่บ้านกลับไปยังอ่ะ
เด็กนั่นมาแล้วนะคะทุกคน
เออ อ๋อ
โอเคถึงแล้วเดี๋ยวเราไปดูกัน
ผมก็ลืมบอกไอ้โต๊ะวางไว้ มีไหมแถวนั้นมีไหมเจอไหม ไม่แต่ว่าใบมันก็ตกร่องนะคุณดูเรื่องใบตกร่องก่อนก็ได้ เดี๋ยวผมเช็คให้ว่า ไอ้หูมันอยู่ตรงไหน
เราไปดูกัน
อืมเดี๋ยวเช็คให้แป๊บหนึ่ง
โอเค เดี๋ยวเราจะไปกดเข้าลิงก์แล้ว
ครับครับ
นะทุกคนนะ <gasps> จริงด้วยนะคะ ก็ ไปหาดูกันได้นะ บ๊ายบายทุกคน อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะคะ เราเจอจริงๆนะ บ๊ายบาย